องเน็ตหลุดพี่น้อง มาจ้ะ ติ๊กย้ายเข้ามาอยู่บ้านแล้วเด้อ ย้ายเข้ามาอยู่บ้านแล้ว ย้ายมาอยู่ข้างในบ้านแล้ว ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเอามาให้แม่หน่อยค่ะ ไม่หนูโยนมาล่ะ
ไม่ได้อยู่มาหนูวางไว้เลย
เอาหนูวางไว้เลยอู้ thank you so much
โอเค
วางแผนแต่งกันที่ไหนนะจ๊ะ มา อันนี้หมึก อ้าวเน็ตแม่อู้เซ็งเด้เบิ่งแน่กากคักยี่หลีแม่เน็ตแม่บุ้ยเน็ตไม่ได้เลยมันบ่ไหวได้ค่ะสิเที่ยวมาเที่ยวหลุดเที่ยวหลุดเที่ยวมาอยู่จังสิ ไม่ชอบเน็ตก็ได้สงสัยมันต้องได้เติมโอ้จะอีหยังดอกถ้าดู YouTube ดูอะไรเนี่ยก็ปกตินะมีมียาลดน้ำหนัก แต่ไม่ได้ทาน <coughs> ติ๊กไม่สบาย น้ำหนักตีขึ้นตั้งเยอะ แถมมาขน มาขนของเข้าบ้านอีก พี่น้องเอ้ย ถือไลที คอยละกะเมื่อย บ้านนี้ พรุ่งนี้ เอ้ย ไม่ใช่ วันเสาร์เนี่ย ติ๊กสั่งน้ำมูก หมอบอกว่าสั่งน้ำมูกแรงเกินไป นี่หูนี่ ตอนนี้หูข้างนี้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินชัดเลย บ่อยาก บ่อยากพากเลย ป่วย ป่วยมาก ปีนี้เนี่ย บ่อยากพากเลย ป่วย ป่วยมาก ปีนี้น่ะ ป่วยมาก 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 ป่วยมากเลย ป่วย ป่วยต้นปีเลยน่ะ แบบบ้านน่ะรกมาก ตอนนี้น่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้เลย เนี่ย ตอนเนี้ย อะไรก็ยังไม่เข้าที่ สังเกตไหมทำไมติ๊กถึงไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ลงตัวเลขคุณนะคะ คุณพ่อ ขอบคุณ ลูกก็เห็นพ่อขี่รถไกลไปไกลมาอยู่ ลูกก็ยากยาก พ่อก็คือสิเห็นนั่นล่ะ ตามที่พ่อเห็นนั่นล่ะ ยากพ่อปานว่าเป็น ตีเขายุงแล้วเป็น ตีเขายุงโลด โอ้เกี่ยวเขายุงโลด เที่ยวไข่เที่ยวบ่สบาย เที่ยวไข่เที่ยวบ่สบายอยู่นี่ล่ะ บาดนี้จังกินยา จังกินยา จังบวมยา จังฟอกยาบัดนี้ ยาแก้อักเสบ ยาคลายเส้นยา จักยาหยังเป็นยาหยังยาขาชงขาเชื้อ ทอดไข่ให้ลูกชายก่อนผัดกะเพรา ได้กระทะหลุมมา เนี่ย เห็นไหม กระทะหลุม เนี่ย กระทะหลุมมาแล้วก็เอามาให้ แล้วก็จะทำ ทำไข่ดาว ให้เด็กๆนะคะ มื้อเช้านี่ตื่นสวย ติ๊กเป็นคนบ่เคยตื่นสวยขนาดนั้น ติ๊กตื่นหกโมงครึ่งจนแฟนว่า เอ้า จนแฟนว่า เอ้า มันเป็นไข้ขึ้นอีกบ่ ว่าซั่น แฟนว่า ติ๊กก็เลย แม่ ติ๊กเมื่อยแบบ ติ๊กทำงานแบบ ติ๊กแบบ ติ๊กเฮ็ดเวียกแหม ติ๊กเมื่อยคักแหม จนแฟน แฟนจนงงเนาะว่า ติ๊กเป็นคน เอ้า แต่ก่อนติ๊กสิตื่นตีห้าครึ่งจั่งซี้นะ ตีห้าครึ่ง หรืออย่างช้าสุดคือ หรืออย่างช้าสุดก็คือหก หกโมง อย่างช้าสุด แต่เมื่อเช้านี่ คือตื่นแบบ ตื่นสายมากๆ ร่างกายกับอ่อนเพลียไป อ่อนเพลียไปเรื่อยๆ อ่อนเพลียไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ติดโควิดมานี่ คือทุกสิ่งอย่าง คือร่างกายติ๊กพังมาก สร้าง สร้างแบรนด์ขึ้นมา สร้างสินค้าน้ำยาลดน้ำหนักมา เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะกินแล้วให้มันลง ให้มันลงแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้แฟนคลับเห็น แต่ว่าอันนี้โอ้จักอีหยังดอกพี่น้อง เอ้ย แต่เก่าลูกเป็นไข้ติ๊กก็บ่ติดนำลูกแม่นบ่ คุมื้อนี่บอกขอโทษที ลูกเป็นไข้ปุ๊บติ๊กก็ติดนำ ไฟแรงเกินไป ไฟแรงเกินไปก็ไม่ได้นะ กระทะนี้นะไหม้ หวยก็ไม่ได้ทำเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เข้ามาอยู่บ้าน บ้านคุณสามีนะนี่บ้านแฟนเด้อ ที่มากลับมาอยู่บ้านแฟน อยู่กับ อยู่บ้านนี่แหละ บ้านนั้นก็เป็นบ้านเช่าเนาะ บ้านนั้นก็เป็นบ้านเช่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ สู้ช่วยกันไปนี่ล่ะ เดี๋ยวมันก็ร้อนละ สู้ไปนี่ล่ะชีวิต เงินก็แฮ่งหายาก แฮ่งบ่ได้ย้ายบ้าน ตายบ่ ป่านนี้เขาจั่งมาเฮ็ดทางสี่เลนพี่น้อง ทางสี่เลนยกของเนี่ย โอ้ย ข้อยละเมื่อย ติ๊กก็เที่ยวเป็นวิน เที่ยวเป็นวินหอบกันไปโรงบาลอยู่พอปานนั้น พี่พลอยยุ่งไหม
อืม
ถ้าไม่ยุ่งนะมาโขก มาโขกพริกกับ มาโขกพริกกับ กับกระเทียมให้แม่หน่อย
อันใด
กระเทียมกับพริกเด้อ
จักจักเม็ด
กระเทียมน่ะ กระเทียมสักสิบ พริกน่ะ สิบห้า โอ้ โอ้ แตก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 ไข่ดาวแตก
ว่าใช้ตะเกียบง่ายกว่าเดะ
ไม่ มันไม่ยาก แม่ แม่ แม่ถนัดอันนี้ นี่พริก มันพี่พ่อนั่งลงนี่มันไม่เห็นกล่องดอก กล่องไม่เห็นพี่พ่อดอก เอาครก ครกอยู่นั่น ครกกับสาก อันดับแรกโขลกกระเทียมก่อน ค่อยโขลกพริก เอามือกรอบ เอามือกรอบอย่างนี้ เอามือกรอบอย่างนี้ เออ มันจังบ่เด่น เป็นจังได้ ถืกบ่ ถืกเลขบ่ พากันถืกเลขบ่ เลขอิหยังจังไปเข้าเลขน้อง อันน้องอุ๋งอิงบ่ ชื่อว่าน้องอุ๋งอิงบ่ น้องอุ๋งอิงหรือเปล่า เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ติ๊กก็เว้าอยู่เด้ มันมาสองสองห้าเนาะ น้องได้มาสองสองห้า ติ๊กก็เว้าอยู่เด้ว่า เออ
สิบห้าอันบ่
บ่แม่น ฮะ
สิบห้าอันบ่
สิบห้าเม็ด มันถึงจะเผ็ดพอดีไงลูก อุ้ยไข่ดาวน่าอร่อยมากเลย ไข่ดาวน่าอร่อยมาก เอาหกฟองน่าจะอิ่มกันเนาะ ไข่ดาวเนี่ย เดี๋ยวจะมี กินเยอะๆเลย โปรตีนเยอะไข่เนี่ย มันไม่ มันไม่ได้มีน้ำมันเยอะขนาดนั้น กินเลย มันไม่มีพริกแห้ง ถ้ามีพริกแห้งนะมันจะตำง่ายกว่านี้ ถ้ามีพริกแห้งเฮ็ดกะเพราอ่ะ เสาร์นี้แม่น่าจะให้พ่อพาไปหาหมอนะ ถ้าเกิดหูแม่บ่เซา เบิ่งแม่สิสอนวิธีตำ เบิ่ง นี่วิธีตำ เฮ็ดจั่งซี้ มันจั่งสินั่น ถ้าตำเร็วน่ะ มัน มันไม่ทั่ว มัน มัน ถ้าเฮ็ดจั่งซี้คือ คันมันอยู่เทิงเทิงเราก็เขี่ยมันลง แล้วเราก็เน้นเน้นตำเน้นเน้นลง เล่นเกมบ่เดี๋ยวนี้หรือเฮ็ดหยัง
นอน
บ่แม่น เอาพ่อพ่อไปนอนบ่หนึ่งหั่น
ครับ แต่ก็บ่มีแนวตักน้ำไป เล่นกองดินกับรถอยู่
มันอาบน้ำแล้วนะ
จ้างมันก็นอนเป็นอิหยัง
พอแล้วบ่ลูก
ครับ
โอเค เอาเป็นตาเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดอันนั้นไหม อันขนมปังปิ้งแล้วก็เอาอันนี้ใส่นะแม่
ครับ
น่าอร่อยดีนะ เก็บไว้ไหม เอาไปเอาเอาไปตั้งไว้ ตรงโต๊ะคอมพี่พอก่อนก็ได้ โอ้ยเนาะกะนกอ่อน เออว่ะ พี่พอพรุ่งนี้ทำเบคพรุ่งนี้ทำ breakfast แบบนั้นดีกว่า แบบนี้ ทอดแบบไอเห็ดทำแบบนี้แล้วก็ ทำแบบนี้แล้วก็ ปิ้งขนมปัง ปิ้งขนมปังแล้วก็ แต่ว่าขนมปังปิ้งมัน กับ ขนมปังปิ้งแล้วก็ มีแล้วก็ใจหนึ่งเดียว ชึบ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  หอมเหรอ
อืม มันไม่
ไข่ดาว ไข่ดาวอยู่ข้างนอกแล้ว
ไปดาวหนูเหรอ
ใช่ ไข่ดาวหนูแหละ
เย้
อือหือ ปุกเลย อือหือ ขออภัยหลายหลาย มันหุงผิดพลาด
หนูหาผู้เจอใครอยู่บนโต๊ะ
เออ เดี๋ยวใครอยู่บนโต๊ะเดี๋ยวจังไปลูก
พวกเราเอาจานเนี่ย
ล้างมือไป
ลังเร็วขอถุงมือดาว
เออ ไหน ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จัดเตรียม ให้เรียบร้อยแล้ว
จานกับช้อนนะพ่อพูด
อัพไปตัว
ได้ช้อนไหม
อ่ะ
ได้ช้อนไหม ช้อนอยู่ไหน
ได้จานเอาจานไปด้วยเอาจานไปด้วยแม่ฝากไปด้วยหน่อย แม่ฝากได้ไหม
อ้า อันนี้จานอันนี้จาน
เอออันนี้จานหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หน่อยนี่ฝากได้หน่อย เนี่ย อันนี้ไปฝากได้หน่อยโอเคไหมคะอู้ทำไมเก่งจังเลยน้องเพิ่มพูนเนี่ย น้องเพิ่มพูนเก่งมากเลย น่าอร่อยมาก หอมอยากให้ได้กิน ซอสปรุงรสนิดเอ้ย อันนี้นิดนึง ไม่นี่แหละเยอะแหละ เดี๋ยวจะได้คำติชมว่ายังไง มีและก็ใจหนึ่งเดียว เรียบร้อย ไปกัน พักแป๊บหนึ่ง ไปแล้วเด้อจ้าบัดนี้ สิไปกินข้าวเด้อบัดนี้ ไปแล้วเด้อจ้าบัดนี้สิไปกินข้าวบัดนี้สิไปกินข้าวไปเฮ็ดของอันนั้น เพราะว่าลูกชายบ่มักเข้า เข้ากล้องเนาะเดี๋ยว ติ๊กสิมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งเด้อ